แต่ไปตีอย่าไปฆ่าเขาเพราะว่าเขาเป็นงูที่มีประโยชน์ครับชนิดนี้นะครับเขาเรียกว่างูทางมะพร้าวหรือว่างูเห่าม้านะครับ
หนูอยากปล่อยงูไปอ่ะ
อืมไหนๆดูดิดูดู งูอะไรนาย
งูตัวใหญ่
ส่วนชนิดนี้นะครับเป็นงูที่ไม่มีพิษเหมือนกันแต่เป็นงูที่ไม่มีพิษที่มีขนาดใหญ่และอันตรายนะครับวันนี้เอาลูกๆของเขามาให้ดูนะครับงูชนิดนี้ครับชนิดเกี่ยวกับสองอย่างนะครับคืองูเหลือมกับงูหลาม
ตัวไหม
ตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่
ถ้าเป็นงูหลามเล็กลายก็จะคล้ายกันมาก
ตัวใหญ่ไหม
ถ้าเราเข้าใกล้หรือศัตรูเขาเห็นเขาจะทำจมูกแล้วปล่อยลมรถถ้านำมาเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆจะเชื่องถ้าเป็นงูหลามแต่ถ้าเป็นงูเหลือมครับรูปร่างของเขาจะเรียวยาวหัวจะโตจะออกสีเหลืองนะครับมีนิสัยดุร้ายนะครับฉกกัดรุนแรง
ขาขา
เขาจะสังหารเหยื่อในการฉกกัดและขดรัดในชนิดนี้ถ้าเราจับไม่ถูกวิธีนะครับเขาสามารถทำอันตรายได้ภายใน
ขาลง
ห้าถึงสิบ นาทีเท่านั้นฮะเสียชีวิตทันทีการไปจับงูชนิดนี้ไปหรือตั้งสองคนขึ้นไปอย่าไปจับมือเปล่าและอย่าไปจับคนเดียวโดยเด็ดขาดถ้าเราจับมือเปล่านะครับจะอันตรายมากนะครับ
งูมันกัดไหม งูมันกัดไหม
แต่ต้องปล่อยมันไปที่ป่า
ถ้ายิ่งตัวใหญ่เท่าไหร่นะครับเขาจะรัดเราเร็วทั้งนั้นแล้วก็จะรู้เลยว่าจุดบอดของเราอยู่ไหนครับเขาจะขึ้นหาหลอดลมเราทันทีแต่ถ้าอยู่สองคนจะปลอดภัยนะครับคนหนึ่งจับหัวคนหนึ่งจับหางนะครับแล้วก็ดึงไว้ลักษณะนี้เห็นไหมครับเขาจะทำอะไรเราไม่ได้แต่ถ้าไปเจอตัวใหญ่จริงๆก็อย่าไปยุ่งกับเขาเลยให้โทรหาผู้เชี่ยวชาญนะครับไปจับแต่ถ้าจับเป็นจริงๆใจถึงจริงๆเจอตัวเล็กกว่านี้แข็งแรงจริงๆก็สามารถจับได้จับแบบไหนพอจับหมดแล้วก็รีบจับหางทันทีแล้วก็เหยียบตรงกลางไว้ลักษณะนี้เห็นไหมครับเขาจะรัดเราไม่ได้แล้วก็หาคนมาช่วยเป็นงูที่ไม่มีพิษมีขนาดใหญ่และอันตรายพบเจอตัวใหญ่อย่าเข้าใกล้โดยเด็ดขาดนะครับชนิดนี้นะครับเขาเรียกว่างูเหลือมนะครับ
งูอะไรนะลูกงูอะไรนะ
งูเหลือม
งูงูเหลือม งูเหลือม มันอยู่ในนั้นนะ งูอะไร
ส่วนชนิดนี้ เป็นงูเห่า อย่าไปเข้าใจผิดว่าเป็นงูเห่าเผือกนะครับถ้างูเห่าเผือกลำตัวเขาจะสีขาวตลอดทั้งตัวตาจะเป็นสีแดงชนิดนี้นะครับเขาเรียกว่างูเห่าสีนวลนะครับ พิษของงูเห่าถ้าโดนกัดพิษของเขาก็จะไปทำลายระบบประสาทระบบกล้ามเนื้อของเราทุกส่วนอนุภาพพิษของเขาน้ำพิษหนึ่งเดียวนะครับสามารถฆ่าหนูขาวหนูตัวเราก็ได้ถึงหกหมื่นตัวแต่ถ้าเป็นกระต่ายนะครับตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ประมาณ สี่พันห้าร้อย ตัวแต่ถ้าเป็นคนครับถ้างูตัวโตเต็มที่นะครับกัดตัวนะครับหนึ่งร้อยหกสิบคนก็เสียชีวิตทั้งหมด ส่วนชนิดนี้ เป็นงูเห่าเหมือนกันชนิดนี้นะครับเขาเรียกว่างูเห่าหม้อเห่าใหญ่เห่าไทยงูเห่านะครับตัวนี้กันอยู่สองชนิดครับคือชนิดที่พ่นพิษได้กับพ่นพิษไม่ได้ชนิดนี้นะครับจัดอยู่ในประเภทที่พ่นพิษไม่ได้นะครับที่สังเกตให้สังเกตตรงดอกจันของเขาถ้ารูปดอกจันของเขาเป็นรูปกลมสีขาวลักษณะนี้หรือตัวเวลาแผ่นี้จะเห็นได้ชัดก็จะเป็นชนิดที่พ่นพิษไม่ได้นะครับส่วนชนิดที่พ่นพิษได้รูปดอกจันของเขาจะแตกต่างกันมากรูปดอกจันของเขาจะเป็นรูปตัวยูหรือคล้ายโลโก้ของการบินไทย หรือบางตัวบางชนิดก็จะไม่มีถ้าแผ่ฤทธิ์ได้เช่นนั้นจะเป็นชนิดที่พ่นพิษได้เขาสามารถพ่นพิษได้ หนึ่งถึงสาม เมตรนะครับ
งูมีพิษ
บางคนก็สงสัยเอ๊ะผมมาจับงูนะมีคาถาคนหรือเปล่าแต่จะผิดหรือเปล่าผมจะจับงูตามจุดบอดของงูเท่านั้นอย่าไปคิดว่าผมนั้นมีคาถาคมหรือว่างูนั้นหักเชือกมั่งเรียกพิษมั่งเย็บปากมั่งงูเชื่องมั่งการเย็บปากงูหรือไม่ได้พิษงูจะทำงูชนิดเดียวมากโดยเฉพาะงูที่มีพิษเขาจะไม่ค่อยกินสัตว์ที่ตายแล้วครับเขาจะกินสัตว์ที่เป็นๆเท่านั้นเขาจะใส่น้ำพิษของเขาไม่ใหญ่หาทองเป็นๆอย่างเช่นจุดบอดของงูที่แผ่พิษได้ชนิดถ้าเขาแผ่พิษได้ที่จะมองข้างหลังไม่เห็นนะคนจับไปกด
ไงวันนั้นที่เราปั่นจักรยานเจอไง แต่ตัวนี้มันพ่นพิษได้
อ่ะ
จับลักษณะนี้ครับนี่คือเทคนิคง่ายๆครับบางคนก็เครื่องรางของขลังไปกดประจับแล้วก็หลงเชื่อเสียเงินเสียทองให้เขานะครับส่วนตัวสีเหลืองนะครับเขาเรียกว่างูเห่าสีนวลนะครับส่วนตัวสีดำเขาเรียกว่างูเห่าหม้อเห่าใหญ่เห่าไทย
อ๋อ อ่า
เข้าป่าไปเลย
โอ้โห
แต่งูมันดุร้าย
ส่วนชนิดนี้นะครับโดยส่วนใหญ่นะครับผมจะไม่ค่อยออกมาแสดงให้ดูนะครับ control ค่อนข้างจะลำบากเป็นไอ้นะครับชนิดนี้เป็นงูตระกูลเดียวกับงูแมวเซาเป็นงูประเภทตัวอ่อนถ้าไม่ชำนาญจริงๆไม่สามารถจับด้วยมือเปล่าได้งูตัวอ่อนแค่เราจับหางนิดเดียวนะครับเขาสามารถดีดตัวกัดเรานะ
ที่บ้านเรามีไหม มีใช่ไหม
งู
ครับพิษของเขา
งูอะไรนะ
ถ้าโดนกัด
งูอะไรนะ
เขียวหางไหม
พิษของเขาก็จะไปทำลายระบบโลหิตของเราทุกส่วนซึ่งแตกต่างกันมากกับพวกงูเห่าหรือว่างู
นี่งูจงอาง
ส่วนชนิดนี้นะครับเป็นงูพิษที่ร้ายแรงที่สุดในโลกครับและเป็นชนิดที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับเขาเรียกว่างูจงอางนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้แหละลูก
รูปร่างของงูจงอางครับก็จะคล้ายคลึงกันมากกับพวกงูสิงหางลายนะครับแตกต่างเพียงแต่ว่างูจงอางตัวโตเพราะโตแผ่
มันยกคอ
พ่อพ่อจับลูกก่อนพ่อจับ
เบี้ยได้เท่านั้นนะครับพิษของงูจงอางถ้าโดนกัดพิษของเขาก็จะไปทำลาย
พ่อพ่อพ่อ
ระบบประสาทระบบกล้ามเนื้อเราทุกส่วนเหมือนกันกับงูเห่าแต่ถ้าเปรียบเทียบกับงูเห่าพิษต่อพิษเดือดโดดครับพิษของงูจงอางจะอ่อนกว่างูเห่าสิบเท่าแต่ถ้าโดนกัดครับจงอางจะทำให้ตายเร็วกว่านะครับเป็นเพราะอะไรครับเป็นเพราะว่าจงอางนั้นตัวใหญ่มีพิษปริมาณมาก
มันยกคอด้วย มันยกคอ
พวกฤดูที่เขาร้ายจัดๆครับฤดูผสมพันธุ์ตัวผู้จะดุตัวเมียถ้าฤดูวางไข่ตัวเมียก็จะดุตัวผู้ถ้าเราเข้าใกล้อาณาเขตของเขาเขาจะพุ่งใส่เราทันทีและเขาเป็นงูที่ฉลาดมากเขาสามารถทำรังและวางไข่ในรังได้ถ้าเขาตกใจหรือว่าสงสัยสามารถชูคอแบบนี้ได้หนึ่งในสามของลำตัวโดยธรรมชาติทั่วไปนะครับงูชนิดนี้ถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะครับเขาจะไม่ค่อยกินสัตว์อื่นนะครับเขาจะกินงูด้วยกันเท่านั้นนะครับเมื่อถูกงูกัดนะครับลำดับแรกนะครับก็ให้ดูบาดแผลซะก่อนอย่าไปตก